ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ป้าเลข่เฮาแหมเข้าบนเข้าล่างคือพ่อว่าอีหลีเนาะ
พ อรวย ครับมาหมดนะแต่ว่า พอจับบ่ถือซื้อๆจับเอาแต่58
แปะโอ้ย58เข้าตรงๆเลยเนาะ69กันยังถูกอีก
69ของเขา อยู่หันละ
จ้ะเข้าทุกงวดคือพ่อว่าอีหลีตัวนี้เนาะ
เอา เข้า
อื
มันขึ้นอยู่กับคนมีโชคที่จับถือบ่ถือนะ
ม ค่ะ งวดนี้ได้ต่องวดอีกเลยแมันบ่พ่อ
นี่ล่ะเขา ครับครับ
ป๊าด
เอาตองวด เอาเลขตารางไปเบิ่งซะก่อนเนาะก็สิจับจักคู่สองคู่ให้พอฝันซะก่อน
ให้เอามา เป็นออเดอร์บ่พ่อ
แม่นแม่นแม่นให้ FC ไปเบิ่ง
ให้เอามาแนมก่อนนะพ่อเนาะ
ครับอันนี้หาพอฝันพอจังสิมี ใกล้ๆมือมันบ่ละวาง
โอ้ เอาฟันมาประกอบแม่นบ่พ่อ
แม่นแม่นถ้าบ่มีฝันประกอบมันจับยากอยู่เด้อเลข
อ๋อ งวดนี้ออกวันที่17นี่เนาะพ่อเนาะ
17
17มคเนาะพ่อ
ครับ
ค่ะพ่อถือกหลายบ่ล่ะพ่อ
อ้าวตั้งตารางคือเก่านั่นล่ะ ตั้งตารางคือเก่านั่นล่ะเนาะ
เดี๋ยวได้พ่อถือกหลายบ่ล่ะงวดนี้พ่อ
งวดนี้อันมัน58มันเป็นเลขอันพอก็ได้นิดหน่อยมันบ่ถึงทุนดอกเป็นไข่แน่ไปได้ตลาดสองใบพอซื้อ858
อืมโอ้งวดนี้อันอีหลีล่ะพ่ออันคักแน่
เออ ไปพอตลาดสองใบมันเข้าตาหน้า858ก็เอาไว้สองใบ
อืมแล้ว
กับ 04
เนาะเน้น04พร้อมนะพ่อเนาะ
เออ
โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่งวดนี้เข้าบนเข้าล่างอีกคือเก่าหั่นล่ะเฮาพ่อ
ครับครับ
เอาเลขตารางเอาเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
มีตัวไหนแน่ค่ะพ่อ
เขียนแนวนอนที่เก่าละ678
678ค่ะพ่อ
901
678 901
234
234
ครับ อันนี้บนบวกล่างเนาะสูตรนี้เนาะ
ศูนย์นี่เป็นบนบวกล่างแล้วพ่อ
ครับ มันก็มาเห็นคักๆเลยล่ะ
จ้า ตั้งแต่พ่อโทรมาบอกหนูนี่เข้าสองงวดแล้วเด้นี่พ่อ
ครับ งวดที่ผ่านมาน่ะก็เขาอยู่หันเขาบ่งามคืองวดนี้
อืมบ่งามกะตะ
มันเขาแนวตรงมันเขาแนวตรงแม่นบ่
แม่นแม่นพ่อ
เออนั่นแหละถ้าเขาแนวตรงนั่นเจ๋วเลยล่ะถ้าเขาแนวเฉียงนั่นเขาธรรมดามัน
อืมเลขตาราง
จับบ่ค่อยถือวงกลมรอบมาเด้อ
จ้าพ่อ
วงกลมล้อมไว้เป็นเลขปู่พญานาคนั่นล่ะ
จ้าหนูเฮ็ดตารางไว้ให้เพิ่นแล้ว
เออ
บัดนี้จับ
จับคู่ออกจักสองสามคู่เนาะ
ค่ะพ่อเอาพ่อมาแนมๆมาก่อนก็ได้พ่อ
เออ นี่ สามตัวกับ703
703พ่อ
เออ สองตัวกับ18
สองตัว18
68
68
48
48
92
อ๋อ92ด้วย
เออ พอแล้วเนาะ
ค่ะแล้ว
มาเอาตารางเอาตารางล่างมันตารางล่าง
ตารางล่างก็มีบ่งวดนี่
นี่
อ๋อค่ะพ่อเดี๋ยวนี้เขียนมาอยู่ ตารางล่างมีตัวใดแน่พ่อ
ตารางล่างขีดเส้นตรงก่อนเด้อ
เอาตรงลงก่อนเนาะ
ขีดเส้นตรงก่อนเขียนคนละฝั่ง
จ้า
9250นี่อยู่ฝั่งหนึ่ง
9250ก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งบ่พ่อ
เอออยู่ฝั่งเดียวกัน9250
อ๋อเอาจ้า
ตอนนี้ฝั่ง หนึ่งน่ะกับ8314
8314จ้าพ่อ
วงกลมใหญ่ล้อมไปเลย
เฮ็ดสี่เหลี่ยมไว้เลยบ่พ่อ
เอาเป็นวงกลมไข่เป็ดอยู่นะเพราะว่าเป็นเลขปู่พญานาค
อ๋อวงกลมไข่เป็ดเป็นวงลี่ๆนี่เนาะพ่อ
ครับเพราะว่าเป็นเลขไข่ปู่พญานาค
โอเค
อัน ถ้าบ่เชื่อพ่ออันนั้นก็เบิ่งเด้ออันคลิปของอันมหาเฮงนั่นก็เข้าทั้งล่างทั้งบนเด้อนั่นเลข8 ตัวน่ะ
จ้า อันนี้ตารางอันล่างเนาะพ่อเนาะ
เก้า อะไรนี่ 9250
ตารางล่าง
9250
ลอยขึ้นบนเรื่อยได้คนนี้ก็ได้
เห็นบ่ให้จับเอาในนี่บ่พ่อ
เออแต่ว่าตัวนี้ก็นักล่างก็เน้นบนน้อยนึง
เราตารางข้างเทิงนี่เป็นบนบวกล่างได้แม่นบ่พ่อ
ครับอันนี้ตารางล่างนี่ก็นักล่าง
เราหนักล่างแต่ว่าเอาบนนิดหน่อยนะพ่อเนาะ
บนก็ติดน้อยน้อยน้อย เออคันเฮาไปทอกันมันก็ ทุนเฮากับเขาหลายแต่ตัวละ
เพราะว่ามันอันนี้เป็นตารางล่างเนาะ
เออเอามันเข้าทุนหลายเห็นบอกพ่อว่าเลข3บ่มีว่านี่พ่อบ่อยากคัด
แม่นอยู่พ่อว่าสามบ่มี
นะเพิ่น จับให้เลข3นะเพราะว่าให้เพิ่นจับนะเพิ่นจึงบ่ล้มบ่คู่
ไผคือพ่อ
เทียนในแต่สร้างเพิ่นเนาะเพิ่นเทียนใหญ่
ไผจับให้คือพ่อ
มีดอกเทียนใหญ่เพิ่นจับให้ก็บ่ออกชื่อเพิ่นดอกมันบ่ดี
อ๋อเพิ่นจับให้พ่อเนาะ
ครับ
แล้วเราก็บ่อยากอันบ่เลขดับมันบ่มีหยังเนาะพ่อเนาะ
แม่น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 
จ้าเขาหมุนเขาเอาลงทุกลูกอยู่นี่
อัน9250นี่ก็ฟังหนึ่งเนาะ
จ้าแม่นเฮ็ดให้เป็นผู้รับฟังพ่อ
8314ก็คนละฟัง
จ้า
เอาพอเป็นกระแสจักหน่อยเนาะจับคู่ออกมา04
ค่ะแล้วรอฝันพ่อเนาะฮะมื้อแลงฝันดีหรือว่าจั่งใดเราจะได้อีก2-3คลิปอยู่ดอกพ่อซั่วจะฮอดมื้อได้ออกงวดนี้ออกห่างอยู่เดะนี่
แม่นแม่นกันฝันมื้อแลงนี่คิวคัก
อ๋อมันคันต่องวดนี่แม่นเลยบ่พ่อ
แม่นจังว่าพอบ่ทันจับหลาย
อ๋อ อันนี้เอามา ลองเบิ่งก่อนเนาะ
เออเอา04
04ก็มีบ่พ่อ
เออจับคู่ออก
ล่างนี่บ่
แม่นแม่น 04
โอ้ล่างให้ 04จ้ะ
59
59จ้ะ
2318
2318
เอาต้นตลาดซะก่อน
ค่ะ
โทรฝันซะก่อนเวลายังบ่ล่ะ
อันยังทันได้ได้อยู่พ่ออีก3นาทีพ่อ ได้หยังกินแลงล่ะพ่อ
ว่าสิออกไปซื้ออิหยังล่ะออกมากินกำลังนั่งคิดอยู่
อ๋อ งวดนี้หนูว่าเลขทุกสำนักบ่เข้าหลายงวดหลายคนอยู่เนาะพ่อเนาะ
อัน โอ้เสียงดังๆก็ ให้ตัวสองตัวบ่ใกล้เลยล่ะ
เนาะงวดนี้ถือว่า เลข
แต่ว่าเลขกัน บุญพารวยให้มา9559มันพลาดแต้มเดียวนึงเนี่ย
เนาะพ่อให้59ล่างเนาะพ่อเนาะ
แม่นบาดไปออก96บาดเสียว95เขาก็บ่ทั้งบ้น
โอ ยเสียดทั้งบนทั้งล่างคุณพ่อเอ้ย สิออก 95 ก็บ่ออกเนาะ
มันเสียดายครับ
หนูก็สิ
มันบ่วิ่งเก้าวิ่งเก้าวิ่งหาวิ่งแปดได้ก็บ่ได้เด้
โอ้ยงวดนี้ไม่เลขวิ่งบ่พ่อ
พอวิ่งอยู่ได้ล่ะวิ่งเก้าวิ่งแปดวิ่งหา
ว่างวดนี้ได้บ่จ้าพ่อเลขวิ่ง
บ่คนไหนดอกให้ฝันทักคน
อ๋อให้ฝันก่อนเนาะ
เอาใจจันละบุญพารวย ใจบุญพาโชคใจบุญพารวยแม่นบ่
ค่ะพ่อ จากทีมงานบุญพารวยนี่ล่ะพ่อ
บุญพารวยที่งานเพิ่นก็ให้ตกๆมันๆอยู่ดีมีแห้งฝันดีเด้อมื้อแลง
ค่ะพ่อ
พอก็ให้เป็นเลขตารางไปเบิ่งซะก่อน ให้ FC เพิ่น
อืม
จับเอาก็คือพอบอกกันละมันอยู่ในเก้าตัวอยู่ในแปดตัวนี่ละมันหันโซนไปโซนมันอยู่
จ้ะ ค่ะผู้ใดมักจั่งใดก็เอาไปวิ่นเอาบ่พ่อ
แม่นแม่นเลขปู่พญานาค มัน
อ๋อ
เลขตารางนี่มันเป็นเลขครูบาอาจารย์แต่ว่าเฮาอย่าไปจับหลายเกิน10ไปแล้ว มันบ่ถึงทุนดอก
แม่นบ่พ่อ
คันเกิน10คู่ขึ้นไปแล้วมันบ่ถึงทุนมันเป็นเลขวานแห
มันอันนี้ติ ก็ถือว่าเลขพ่อบ่หลายเด้เนาะนี่เนาะ
บ่พอบ่จับหลายดอกคันเกิน10พอบ่จับ
อ๋อ
มันผู้ที่ลงทุนกับมัดทุนหลายนะ
จ้าพ่อ
พระสลาบุญพารวยแล้วก็ทีมงานของเพิ่นสุผู้สุคนร่ำรวยกับ FC เพิ่นก็ให้โชคให้หมานเบิ่งเอา
ค่ะพ่อ
ขอบคุณหลายๆอย่ากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องบุญพารวยกับพ่อเสริฐก็ได้กำลังใจนำนั่นล่ะ FC เพิ่นนั่นล่ะ
<laughs> จ้าพ่อ
<laughs> ครับสวัสดีครับ
เอางวดนี้ลองเบิ่งใหม่นะพ่อเนาะเป็นจั่งใดโทรมาบอกหนูในเด้อพ่อ
ครับสวัสดีครับ
จ้า จ้าสวัสดีค่ะพ่อ เก้านะ ได้ดอกยา9 นาที